ต้องมาถึงต้องโชว์กินก่อนตลอดเลยนะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ Coffee Peach นะครับพีชใช่ไหม พีชหรือปิ้น พีชใช่ไหมโอเค Coffee Peach นะครับผม อยู่ที่ อำเภอบ้านโป่งเนี่ยครับถ้าใครเป็นเส้นที่จะ มาจาก ที่จะไปกาญจนบุรีดีกว่าอยู่ทางซ้ายมือแถวๆวัดโกศินารายณ์นะครับถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะทานร้านนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับของบ้านโป่งนะครับที่ว่า อร่อยแล้วก็บรรยากาศดีนะครับผมถ้าใครดูคลิปเก่าๆแล้วก็จะมีที่นี่บ้างนะครับวันนี้ฝนตกพรำๆนิดนึงแล้วก็บรรยากาศดีแหมนึกว่าคนนี้เป็นสาวนะครับเปล่าไม่ใช่นะครับผมยาวเหี้ยเอ้ยรักแร้แตกเมื่อกี้ดมไปทีนึง <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมเจ้า T120 นะครับตัว TRIUMPH Bonneville ตัว T120 นะครับ ว่าคันนี้ผมจะมารีวิวนะครับก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ สำหรับสำนักเรานะครับได้ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาอยู่กลางร้านแล้วเดี๋ยวรอผมทานแป๊บหนึ่งของอร่อย นิดนึงนะครับ Coffee Please นะครับผมใครสนใจลองเข้ามาชิมได้นะครับแล้วก็มีบรรยากาศริมน้ำสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่าเข้าเรื่องของเรากันเลย นี่มึงให้กูโชว์แดกตลอดเหรอ ไม่รู้จะเริ่มอะไรเลยคันนี้ เห็นแล้วก็สวยนะครับ มา ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่สำนักเราก็ได้แต่งคันนี้ขึ้นมานะครับ ไม่รู้จะเริ่มอะไรเลยเอาเรื่องล้อก่อนหรือกันของเด็ดๆล้อ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าล้อคีเนโอนะครับ ลืมก่อนเลยแหมจะพูด ถ้าศัพท์ภาษาของผมเนี่ยไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยผมขออภัยด้วยนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับผมศูนย์มากเลยครับภาษาอังกฤษจบแค่ป.6 ครับเลยได้แค่นี้นะครับ อันเนี้ยกว่าจะอ่านว่าคีเนโอออกเนี่ยผมท่องกับ <laughs> คนถ่ายเนี่ยน่าดูเลยคีเนโอนะครับอันนี้เป็นล้อคีเนโอที่เป็น rare item อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ ทุกคน แหมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นล้อที่แพงที่สุด ของ ในบรรดาเป็นล้อแต่งนะครับที่มีความนิยมที่สุดแล้วก็แพงมากนะครับล้อคู่หนึ่งอ่ะอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทครับผมอันนี้ก็ได้เป็นเกียรตินะครับได้จับเหมือนกันนะครับ
ฟังไม่ผิดนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ100,000ใช่ไหม
130,000 บาทนะครับไม่ใช่ 13,000นะครับถ้า 13,000 คงใส่กันเกลื่อนแล้วครับอันนี้ 130,000นะครับก็จะเป็นล้อที่ แหมบอกได้เลยสวยจริง ต้องบอกได้เลยสามารถสั่งพิเศษได้ด้วยนะครับพวกหมุดอย่างเงี้ยครับสามารถสั่งคัสตอมได้ด้วยนะว่าจะเอาสีอะไร อย่างดุมอย่างเงี้ยครับ มีสีทองมีสีดำมีสีส้มแล้วแต่เลยว่าใครจะเลือกสีอะไรแต่รอนานมากนะครับถ้าเป็นงานพวกสั่งทำพิเศษ จากเมืองนอกมานะครับแต่อันเนี้ย ไม่รู้จะพูดไงหรอแม่งสวยว่ะ พูดตรงเลยครับ แต่การใช้งานลืมบอกไปเป็นล้อที่เป็นหมุดเส้นลวดอย่างเงี้ยครับดูครับดูดีไซน์เขา ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับหรือท่านผู้ชมใดที่ไม่เคยรู้จักล้อคีเนโอนะครับอันนี้ครับคลิปนี้ได้ดูแน่นอนครับผม ผมชอบมากนะครับเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนล้อปกติทั่วไปถ้าเป็นพวก GS หรือพวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นหมุดแทงข้างแทงมาข้างนอกพวกรถ touring เนาะแต่ถ้าเป็นล้อแต่งของคีเนโอเนี่ยเขาแม่งสร้างหมุดมาอยู่ตรงกลาง ความแข็งแรงคงผมว่ามีครับเพราะเหมือนคนใส่กันเยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับแต่ก็ต้องรักษากันหน่อยเนาะเพราะล้อมันแพงอันนี้ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยครับล้อรุ่นนี้สามารถที่จะสั่งผลิตสั่งสีทุกอย่างได้หมดนะครับแต่รอค่อนข้างนานเกือบปีเหมือนกันมีใส่ทุกรุ่นนะครับพวก BM R9T GS อะไรพวกนี้แทบจะสั่งได้เกือบทุกรุ่นเลยแต่แค่ว่ารอนานมากครับผมถ้าใครที่มีใส่เนี่ยก็ถือว่า ลูกค้าค่อนข้างรอมาได้ระดับหนึ่งแน่นอนผมบอกได้เลยมาส่วนเรื่องล้อคีเนโอจบไปแล้วเรามาดูที่จาน คันนี้แต่งหมดเยอะเหมือนกันนะครับเจ้าของน่าจะหมดไปประมาณ300,000กว่าบาทได้ครับเพราะล้อ130,000แล้วจานเนี่ยครับอันนี้เป็นจานของ ยี่ห้อเกลเฟอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งครับที่ผมชอบนะครับบางทีเราจะต้องใส่พวก Brembo นะครับแต่ Brembo ผมว่าดูธรรมดาไปแล้วก็มีของ Beringer คือยี่ห้อเดียวกับปั๊ม ถ้ายี่ห้อเดียวกับปั๊มน่ะมันก็ดูตันๆแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับอันนั้นก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันไอเนี้ยแผ่นหนึ่งอาจารย์แผ่นหนึ่งอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับเฉพาะจานหน้าครับผมแต่ผมชอบเกลเฟอร์มากกว่าเกลเฟอร์มันเว้าเป็นลายดอกไม้เป็นอะไรพวกนี้ครับสวยมากแล้วก็ปั๊มตัวนี้ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ คันนี้มีแต่แบรนด์ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยถ้าผมผิดพลาดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับปั๊มเนี่ยเป็นปั๊ม Beringer นะครับอันนี้จะเป็น4 pot 4 pot ใหญ่ตัวนี้ ตกข้างละ 22,500 บาทได้ครับประมาณนี้ แต่ปั๊มตัวนี้ครับ ก็ถือว่าในความคิดผมนะ ใส่ Brembo ก็เทพแล้ว เจอ Beringer เข้าไปเทพกว่านะครับ เพราะว่าจะเป็น rare item ที่ เป็นปั๊มตัวใหม่ สมัยก่อนยังเป็นเด็กแว้นอยู่รู้จักแต่ Brembo แต่พอมาเล่น Triumph ปุ๊บ หรือฮาร์เลย์พวกนี้ต้องมาเป็น Beringer นะครับ ผมไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะครับ ออกเสียงถูกวะ อ้าวมึงก็ไม่รู้ไอชิบหาย เฮ้ยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครจะสนใจปั๊มตัวนี้ครับ ผมชอบตรงที่ว่าหนึ่ง คุณเสีย ปั๊ม Brembo ไป แต่ปั๊ม Brembo เราต้องแปลงทั้ง hub แปลงทั้งอะไร แต่ Beringer เนี่ยครับทำมาตรงรุ่น คือถอดน็อตแค่ บอกได้เลยถอดน็อต2ตัวนี้ ถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียว ใส่ได้เลยครับ แล้วไล่น้ำมันเบรกได้เลย ไม่ต้องแปลงอะไรเลย สามารถมีขายแบบตรงรุ่นของ Triumph ได้เลย หรือใครจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องดูนะครับของฮาร์เลย์ที่ผมเห็นนะครับ ก็มีของ BM ก็มีนะครับ แบบทำมาตรงรุ่นหมดเลยแบบไม่ต้องแปลงขาไม่ต้องแปลงอะไรเลย แต่ก็หนักหนักหน่วงอยู่เหมือนกันล้อ130,000อันนี้ซ้ายขวาก็ล่อไป40,000กว่าแล้วครับ ส่วนจานอีก แผ่นละหมื่นกว่าบาท2แผ่น20,000กว่า ครับผม มาต่อคันนี้ก็กระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นขาไฟหน้าแต่งนะครับ อันนี้อยู่ที่อันละประมาณ 1,500 บาทนะครับ ไฟเลี้ยว M Pin Moto Gadget ตัว M Pin นะครับ อยู่คู่ละ4,500อ่ะฮะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ขาไฟก็อยู่เดิมๆปกตินะครับ แล้วก็ย้ายแผ่นชาร์จครับไว้หลังหม้อน้ำตัวขาย้ายแผ่นชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ700กว่าบาท เพราะว่า Triumph เนี่ยจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่จะต้องย้ายแผ่นชาร์จเพราะสายไฟชอบขาด แต่การย้ายแผ่นชาร์จเนี่ยคุณสามารถย้ายเองที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอามาทำสั่งของไปแล้วก็ไปทำแค่ถกสายไฟแล้วย้ายกลับเข้าไปร้อยกลับเข้าไปตรงช่วงโค้งเนี่ยครับผ่าตรงนี้ออกมา ผ่าสายไฟช่วงนี้นะครับ แล้วก็ร้อยกลับมาไว้ตรงนี้ แค่นั้นเองครับง่ายๆครับ ตัวขาย้ายแผ่นชาร์จอยู่ตัวประมาณ700กว่าบาทนะครับ มาครับต่อด้วยด้านบนนะครับ อันนี้ชุดอัปเกรดโช้คหน้านะครับ เป็นพวกชุดไส้โช้คหน้าของ Öhlins นะครับ ไส้โช้คหน้าตัวเนี้ยมีชุดสปริง1คู่นะครับ แล้วก็ มีตัวฝาครอบด้านบนเนี่ยหัวน็อตหัวโช้คเนี่ยครับ อันนี้อยู่ราคาประมาณ 6,800 กว่าบาทได้ครับผมแล้วก็มีซื้อน้ำมันโช้คอีก1,000นะครับ ราคาประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์คันนี้ที่แต่งมาชอบมากครับแบรนด์นี้ชอบจริงๆ แต่แพงมากเลยครับตุ๊กตาแฮนด์โจ๊กเกอร์ครับของแบรนด์โจ๊กเกอร์เนี่ยผมชอบมากเลย อันนี้คู่หนึ่งประมาณ 7,500 ได้ครับ นี่ที่เบิกมาให้ลูกค้านะครับ ถือว่าสูงสวยนะครับ ต่อมาแฮนด์อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์ Tracker High เป็น tracker สูงนะครับมันจะมี tracker ตัวเตี้ยกับตัวสูงแต่อันนี้ก็จะเป็น tracker ตัวสูงนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ Biltwell แท้นะครับ อันนึงน่าอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นงานไทยก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลือกใช้ กระจกใต้แฮนด์กระจกใต้แฮนด์อันนี้จะเป็นถ้าเป็นฝาหลังเป็นฝาเหล็กอย่างเงี้ยครับที่ผมใช้ อันนี้ Triumph จะนิยมกันตกคู่ประมาณ 3,000 บาท 3,000 บาทนี่คือได้ทั้งก้านตัวนี้แล้วก็มาถึงตัวหูจับตัวนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นงานไต้หวัน ต่อมามาดูมือคลัตช์มือเบรกของ Beringer ว่า Beringer เนี่ย มันสวยจริงๆ มีชุดล่างต้องมีชุดบนด้วยตามมา ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามนะครับ หมายถึงว่าอยู่ที่ลูกค้าใช้คือเปลี่ยนแต่ข้างล่างข้างบนไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่คันนี้ใส่ได้ยังไง ทุกที มือเบรกมือคลัตช์มันจะติดกับ สวิตช์แฮนด์ทางซ้ายทางขวาเลย คันนี้ผมใช้วิธีการ แบบนี้เลยครับขอนั่งคล่อมด้วยกัน รู้สึกถนัดกว่า มือเบรกมือคลัตช์เนี่ยจริงๆแล้ว Triumph มันจะติดกับฝาหลังตัวนี้ แต่คันนี้ผมตัดอุปกรณ์ข้างหลังออกหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลยครับผมแล้วก็เชื่อมข้อกลับมาให้มันได้ทรงกลับมาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้คือใช้ประกับเดิมของเดิมๆติดรถนี่แหละตัดเอา เพื่อตัดพวกนี้ออกเพราะว่าลูกค้าของผมเนี่ยเน้นที่ว่าอยากได้สวิตช์เดิม แต่ใส่มือเบรกมือคลัตช์แต่งแล้วก็ตัดของเดิมทิ้งเลย แล้วก็ซื้อตัวใหม่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างนี้เหมือนกัน ตรงนี้มันจะมีปั๊ม เป็นปั๊มดิสทั้งลูกเลย ติดออกมาตรงนี้เลย ผมตัดทิ้งหมดเลยครับ ไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็เชื่อมข้อกลับมา แล้วก็เก็บงานให้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ แล้วเราก็ เนี่ยครับทำสีใหม่ แล้วก็เอาปั๊มมาใส่ตรงนี้ได้เลย นี่คือการแปลงแบบง่ายๆนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะ เราก็จัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดต้องพูดงี้ดีกว่า อันนี้ปั๊มตัวบน อันนี้อยู่2อันนี้น่าจะเป็นเบอร์19 20อันนี้จะอยู่ที่22,000 22,000กว่านะครับ ปั๊มตัวนี้ ส่วนมือคลัตช์ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ17,000 17,000กว่าได้ครับ เนี่ยครับ2ชิ้นนี้ มาต่อครับ ต่อที่สีถังก่อนเลย มา คันนี้ก็ทำแบบสไตล์แบบเรียบๆนะครับ ไม่ฉูดฉาดอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ แบบดีไซน์แบบสีดำเหมือนเดิมเนี่ยครับ แต่ก็ลงลายเพิ่มนิดนึง เปลี่ยนโลโก้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ออกแบบแบบเป็นตัวลายเซ็นให้เข้า match กับ ทรงรถนิดนึงนะครับ แล้วก็มีลายสกอตด้านบนนะครับ สีตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 10,000 บาทครับผมทำแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับ งานสีคุณภาพดีครับ ต่อมาเป็น กาดมะน้ำตัวนี้เป็นยี่ห้อ Evotech ถือว่าเป็นกาดมะน้ำที่แพงมากอยู่แบรนด์หนึ่งนะครับอันนี้แบรนด์นี้ Evotech ถือว่าสวยมากครับน่าจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทส่วนกันแข้งก็พอกันเป็น Evotech เหมือนกันแต่ Evotech เนี่ยเสียอย่างเดียวนะครับที่ผมในส่วนตัวผมนะติ ก็คือว่าเป็นกันแข้งที่อยู่ด้านล่างจริงราคาแม่ง 5-6 พันเหมือนกันแต่ตัวด้านล่างตรงข้างใต้เนี่ย สั้นไปหน่อยมันสั้นอยู่แค่เท่านี้เอง สั้นอยู่แค่เท่านี้เอง นะครับ แต่ อารมณ์ของ รถนะครับ มันมีตัวที่อยู่ด้านล่างครับคือเขาเรียกว่า กองน้ำมันเครื่องครับมันอยู่ข้างใต้มันบังไปไม่ถึงตัวกองน้ำมันเครื่องครับมันมีโอกาสกองน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้กล้องส่องเห็นปะ เห็นอยู่นะ ตรงตำแหน่งที่ผมชี้เนี่ยครับ คือถ้าตำแหน่งเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไปพลาดไปกระแทกใต้เครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ย คือเจ๊งหมดเลยนะครับยิ่งตัวกรองด้วยเนี่ยมันยาวมาไม่ถึงตัวกรองด้านหลังเนี่ยมันโอกาสที่แบบว่ากรองแตกน้ำมันรั่ว มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสิทธิ์ได้แบบว่าสูงมาก เลยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มราคามันสวยจริงครับแต่มันสั้นไปหน่อยอันนี้ครับในส่วนตัวที่ผมติงานตัวนี้อย่างเดียว นอกนั้นโอเคหมดนะครับแบรนด์เขาไม่ว่าเป็นกันล้มหรือว่ากาดหม้อน้ำนะครับของเขาแข็งแรงสวยงามแน่นอน ต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูแบรนด์โมโทนตัวนี้ เจ้าตัวฟินคอท่อเป็นตัวที่นิยมที่สุด อารมณ์แม่งได้นะผมชอบมากเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะมันจะอันใหญ่ เมื่อกี้มือดำเลย <laughs> ชิบหาย เอาอันเนี้ยมันใหญ่ครับมันใหญ่มากแล้วก็ดูแบบแม่งดูแบบโดยรวมแล้วแบบแม่งดูโหดอะจากของเดิมอะมันอันเล็กๆนิดเดียวเองอะฟินไอตัว ล็อกประกับล็อกคอท่อนะครับอ่ะฮะแต่อันนี้เป็นฟินอีกตัวหนึ่งอันนี้ทำไอวัสดุมาจากสแตนเลสนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันแตก ของโมโทนถ้าเป็นรุ่นปีเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมแต่ถ้าเป็นตัวปีใหม่ๆตัวนี้มันแพงกว่าเดิมมันอยู่ประมาณ 5,000 อันนี้อยู่ตัวประมาณ 5,600 บาทนะครับ 5,600 เนี่ยตัวนี้เป็นสแตนเลสทำ powder coat แล้วก็ปัดเงาตัวด้านข้างมาให้มันดูเฉดสีตัวเนี้ย เข้ากันปกติ ครับผม อันนี้ถ้าใครสนใจนี่บอกได้เลยนะครับมีขายตลอดแล้วก็มีกันล้มตุ้มสำหรับรถแนว custom เลยจะต้องไม่ขาดกันล้มตุ้มไม่ได้ครับเพื่อความปลอดภัยล้มแปะล้มอะไรเงี้ยอาจจะป้องกันได้น้อยแต่ก็ดีกว่าอันใหญ่ เพราะว่าอันใหญ่ใส่แล้วอาจจะไม่เข้ากับรถแต่อันนี้เข้ากับรถแน่นอนเป็นกันล้มตุ้มนะครับอันนี้อยู่ชุดละ 3,000 ส่วนฝาครอบตัวนี้ฝาครอบหัวฉีด อันนี้ก็เป็นแบรนด์โมโทนเหมือนกันอันนี้อยู่ประมาณ 2,900 ครับซ้ายขวาคู่หนึ่ง ครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่สวยเหมือนกันที่ผมแนะนำ แล้วก็ท่อ ท่อชุดนี้นะครับก็จะเป็น ยี่ห้อซาร์นะครับซาร์ตัวนี้อยู่ราคาชุดหนึ่งถ้าเป็นสีเงินนะครับ 41,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจแล้วก็ต้องเปลี่ยน X ไปอีกหนึ่งตัว X ไปอยู่ประมาณ 2,500 แล้วแต่คนจะใช้แบรนด์ถ้าเป็นแบรนด์ของที่ร้านผมนะครับเป็นแบรนด์โลเวลก็อยู่ที่ 2,500 แต่ถ้าเป็นของแบรนด์พวกโมโทนหรืออะไรพวกนี้ก็อยู่ 4,000 กว่า 6,000 กว่ามี2ราคา มาดูตัวทางด้านนี้ดีกว่า ทางด้านนี้ เดี๋ยวเร็วตากล้อง กูร้อนเหงื่อแตกแล้ว อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับทรงคลาสสิกนะครับอันนี้ตกดวง ประมาณ 3,000 บาทนะครับแต่ไฟสปอตไลท์ดวงเนี้ยมันจะเป็นงานอังกฤษ ค่อนข้างที่ดูจากผลึกแก้วด้านหน้าครับแต่ค่อนข้างสวยกว่าปกติมันจะเป็นเหลืองๆอมน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ผมชอบนะตัวนี้ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อได้ครับแล้วตัวนี้เป็นขาครับ ขาตัวนี้เป็นงาน CNC อันนี้จะหาซื้อยากนิดนึงบางทีมีบ้างไม่มีบ้างนะครับเพราะคนทำทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับอยู่ประมาณ 2,500 เป็นตัวรัดกระโครงถ้าใครจะใส่ขาตัวนี้ต้องทำใจนิดนึงว่าโครงเป็นรอยแน่นอนแล้วก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับบางคันก็ใส่ไม่ได้ครับมันติดมันฟิตกับด้านในนิดนึงครับแล้วแต่บางคันครับตัวนี้ ต่อมา เราไปดู การตัดท้ายของสำนักเราบ้างนะครับแน่โชว์งานตัวเองบ้างแล้วครับผมคันนี้ก็ตัดท้ายตามระยะปกติใช้งานปกตินะครับก็คือนั่งได้2คนสบายๆ หนังเบาะ อะไรพวกนี้ก็ทำใหม่นะครับโครงเบาะอยู่ที่ตัว ชุดเบาะดีกว่าต้องเรียกว่าชุดเบาะชุดเบาะอยู่ที่ราคา 5,500 บาทนะครับทุกแบบทุกใบแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลยอันนี้เราก็ตัดระยะมาเป็น step แบบคุมโครงนะครับแล้วก็แอน เป็นทรงแบบนี้เลยครับผม แต่ระยะของโครงท้ายของ คันนี้ก็ยังเป็นระยะมาตรฐานเดี๋ยวผมจะ test ตอนที่ ขึ้นนั่งให้ดูนะครับ อันนี้คือ ด้านใน อ๋อเมื่อกี้ลืมไปชุดสปอตไลท์ของเราอ่ะมันจะมีชุด ตัว relay ควบคุมนะครับอันนี้จะเป็นชุดสายไฟอยู่ชุดละ900กว่าบาทจะ มีพวกสายไฟพวกเนี้ย แต่กล้องมาดูใกล้ๆเดี๋ยวตบเอาเร็วๆ อันนี้จะเป็นสายไฟทนความร้อนสูงนะครับก็จะมีตัวปลอกหุ้มมีอะไรพวกนี้มีชุด relay ควบคุมนะครับมาต่อกับเวลาเราต่อชุดสปอตไลท์ครับผมก็มาต่อกับไอตัวชุด USB ตรงนี้มาคลิปอยู่นี้ใช้ไฟจากตรงนี้ออกมา เพื่อให้ได้อยู่ตรงท้ายแค่นี้เองสวิตช์เนี่ย อันนี้ผมชอบมากเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้อยู่ตัวละ500เป็นเล็กจิ๋วเป็นระบบแบบซ่อนเห็นไหมครับ เล็ก พอๆกับเล็บผมเลย ฮะ มันง่ายครับในการกดปิดกดเปิดแบบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เล็กๆไม่ต้องเถอะทะแบบใช้สวิตช์ตัวใหญ่ๆแบบอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ราคา500 บาทใครสนใจบอกได้ครับ แล้วก็ระยะการตัดท้ายมาดูที่ระยะการตัดท้ายของผมยังมีเป็นปกติเหมือนเดิมก็อยู่ อันนี้รู้สึกว่าจะ พอมันเป็นเบาะคุมโครงผมก็ใช้ระยะของ เจ้าตัวสวิงอาร์มตัวนี้ถ่ายขนาดขึ้นมาอยู่ในระยะนี้ครับผม แต่ระยะของผมก็ยังนั่งได้2คนเหมือนเดิม นะครับ เหงื่อออกแล้วเนี่ย ซิดเลย มาเดี๋ยวนั่งให้ดูครับ เหลือเหลือ เหลือเหลือเห็นไหมครับ เหลือเหลือเลย สบายสบายนั่งได้สบายแน่นอน อยู่ที่ลูกค้าเลือกครับมีทั้งสั้นมีทั้งยาวแต่ส่วนใหญ่ผมจะตัดมาตรฐานของที่ร้านก็คือนั่งได้2คนแน่นอน ต่อมาครับก็จะมาเป็น เรื่องตัวนี้ น็อตหัวโช้คครับอันนี้ก็จะมีน็อตหัวโช้คแต่ง น็อตหัวโช้คแต่งเนี่ยอยู่คู่ประมาณ600 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ใส่สวยไม่สวยมีทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับเป็นคู่กันนะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณ600 4ตัวก็ประมาณ 1,200 นะครับต่อมาเป็นโช้คหลัง Öhlins ตัวนี้แบบมี sub tank แบบมี sub tank เนี่ยอยู่ประมาณ 28,500 ครับ ผมชอบนะของพวก Triumph นะครับมีถ้าเป็นบางคันคุมโทนหน่อยก็จะถ้าไม่ได้ลงล้อคีเนโอนะครับก็จะ ใช้เป็นตัว ไม่มี sub tank เพราะว่าเป็นต้นเดียวมันเป็นสีดำเงินจะสวยกว่าแต่อันนี้จะตัดสีทองเยอะนิดนึงนะครับคันนี้ก็ใช้เป็นตัวมี sub tank ด้วยก็จะ match กันดูจากโทนล้อโซ่สเตอร์ทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ใครสนใจเลือกตัวไหนเนี่ยก็อยู่ที่ดีไซน์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อมานะครับก็มีบังโคลนหลังโคลนหลังก็จะเป็นงานของที่ร้านเหมือนกันอยู่ที่อัน 3,500 ครับแล้วแต่ใครจะสั่งซื้อแล้วก็ตัวขาป้ายทะเบียนอันนี้เป็นจับล่างข้างใต้นะครับเป็นขาป้ายยื่นออกมานะครับมาจับตรงนี้อยู่ที่ 1,500 ครับส่วนตัวนี้ไฟท้ายอันนี้ลูกค้าใช้ไฟท้ายเดิมที่เป็นพวกพายสั้นเอามาแปลงเอานะครับเขาอยากวางตำแหน่งนี้คือลูกค้าออกแบบเองก็ถือว่า อีก งานหนึ่งเลยเก็ตเลยถ้าใครสามารถชอบแบบนี้ก็สั่งได้ครับ มาดูทางด้านนี้นิดนึง ก็จะมีสเตอร์ ลืมไปว่าสเตอร์ตัวนี้มันเป็นของล้อคีเนโออยู่แล้วเขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นโซ่โซ่คนนี้เราก็ใช้เป็นแบรนด์ EK โซ่อ่ะมันจะมีอยู่ที่คนนิยมกันก็คือ2แบรนด์แบรนด์ใหญ่ๆเลยก็คือ RK มากกว่า RK อ่ะมันทำตลาดในการตลาดได้ดีมากนะครับก็เป็นอีกอันนึงที่คนนิยมแต่ราคา RK ยังอยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทก็มีแต่มันไม่ได้ผลิตญี่ปุ่นแล้วไงเลยแบบว่า คนนิยมน้อยแล้วผมประสบการณ์ตัวเองก็ใช้แล้วก็มันก็มียืดบ้างนะครับแต่ถ้าลองผมลองแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ EK ถ้า EK เนี่ยที่ใช้มานะครับคือเป็นงานแบรนด์ญี่ปุ่นเลยตี Made in Japan มาเลยนะครับพวกนี้จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบการยืดการใช้งานมันอ่ะใช้ได้นานกว่าเหมือนคุณภาพของเขาดีกว่าครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซ่ EK ที่ราคาประมาณ 3,800 บาทเป็น X-Link นะครับไม่ใช่ O-Ring เป็น X-Link แล้วก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างตีตลาดช่วงนี้ได้ดีมากถ้าใครมาที่ร้านก็ลองดูตัว EK ครับผมเป็นอีกตัวที่ผมแนะนำนะครับ น่าจะจบแล้วไม่น่ามีอะไรเยอะ น่าจะมีแค่นี้ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนเนี่ยหรือว่าต้องการคำปรึกษาอ๋อลืมไปปั๊มหลังเฮ้ยลืมปั๊มหลังแน่ ผมชอบมากครับปั๊มหลัง ตัวเล็กๆครับ แต่ก็ไม่เล็กมากนะก็ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ปั๊มหลังเนี่ยของ Triumph เนี่ยถ้าจะใส่ปั๊มแต่งเนี่ยส่วนใหญ่ใส่ไม่ได้ มันไม่มีตรงรุ่นแบบตรงสเปคนะครับแต่ถ้าคุณใส่ล้อคีเนโอเมื่อไหร่แล้วปุ๊บดุมข้างหลังเนี่ยมันเล็กมากแล้วมันมีช่องว่างเอาไว้ให้ใส่ปั๊มแต่ง ได้แบบ หลายรุ่นหลายแบบแล้วแต่ใครจะเลือกใช้เลยแต่อันเนี้ยคือเป็นชุดสำเร็จเลยถ้าใครจะซื้อของ Behringer เนี่ย คือสามารถที่จะซื้อมาปุ๊บใส่ได้เลยถ้าไม่ต้องแปลงอะไรเลยแปลงอย่างเดียวครับ เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่ แค่ตัวเดียวเท่านั้นคือจบแล้วอันนี้ ราคาจานหลังอยู่ที่ 8,500 จานหลังจะถูกกว่าอันนี้นิดนึงครับอันนี้ของเกลเฟอร์ส่วนปั๊ม Behringer นะครับอยู่ลูกหนึ่งประมาณ 17,000 กว่าบาท ส่วนขา ตัวนี้นะครับเป็นขางาน CNC ที่เขาทำมาสำเร็จอยู่แล้วมีขายแล้วนะครับคือซื้อมาแล้วใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับส่วนตัวขาตัวเนี้ยอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทแล้วก็ตัว สายอันนี้ก็สั่งทำใหม่ก็อยู่ประมาณเส้นหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแค่นี้ครับสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลยแต่ต้องลงล้อคีก่อนนะครับ คีอะไร คีเดียว ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยว่าจะสตาร์ทเสียงท่อให้ดูสตาร์ทเบาๆด้วยกันนะครับเกรงใจครับ
เกรงใจนู่นครับตำรวจโต๊ะนู้นครับ
<laughs> ตำรวจนั่งเต็มโต๊ะเลยครับ มาแล้ว ท่อซาร์ยังไงก็เสียงเพราะดูดีนะครับแต่ถ้าใส่ X ไป แล้วถอดไส้ท่อออกด้วยไอ้ตรงมันจะมีไส้ silencer ที่ปลายท่อนะครับถ้าเอาออกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย แพทย์เหมือนกันนะครับต้องพูดได้เลยว่าแพทย์แน่นอนแต่ถ้าใส่แค่ X ไปแล้วใส่จุ๊บอะกำลังดี ว่าเสียงออกแบบผู้ดีนิดนึงฟังแบบไม่ลั่นเกินไปไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องมากเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมฝากไปด้วยใครดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็ทุกๆคน ที่ยัง มีลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูแล้วบางคนก็เอารถมาทำนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้สำนักเราได้เดินต่อได้ด้วยนะครับก็พยายามทำคลิปดีๆทำออปชั่นดีๆออกมาให้ได้เยอะขึ้นนะครับแม้แต่อะไหล่ผลิตภัณฑ์ที่ของเป็นของที่ร้านผลิตภัณฑ์กัญชาครับกำลังปลูกอยู่เฮ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน <laughs> ขอบคุณมากครับอะไรกดไลค์กดแชร์กดกันด้วยนะครับสวัสดีครับ